จริงๆไม่ใช่ลองดีหรอกลองชั่ว เอาความชั่วของตนเองเนี่ยไปลอง หลวงปู่สิงห์อยู่ที่ วัดบ้านท่าไร่เดี๋ยวนี้ยังไม่ตายนะ ยังอยู่ หลวงปู่สิงห์นี่ยังไม่ตายมีชีวิตอยู่แต่ท่านไม่ค่อยรับใคร อายุก็ประมาณสัก86 87ยัง อุดมสมบูรณ์อยู่แต่ท่านก็ไม่ค่อยรับใครท่านเป็นคนพูดน้อย ท่านเป็นคนเมืองโขง ศรีธันดร น้ำตก อังกาลาลีผี ทางประเทศลาว ประเทศลาวสมัยนั้นบวชแล้วจะต้องข้ามฝั่งโขงมาเรียนหนังสือประเทศไทย เรียกว่าเรียนหนังสือใหญ่ เรียนหนังสือใหญ่ก็คือเรียนบาลีเขาเรียกว่ามูลกระจาย ท่านมาพร้อมกันกับเพื่อนสองคน แต่เพื่อนนั้นหัวไม่ดี เรียนไม่ได้มาเป็นเพื่อน ท่านเรียนหนังสือเก่งมากบาลีนี่เก่งมากเลยเขาให้ท่องนะ3 ปี หลักสูตรมูลกระจายท่านบอกว่าโอ้ย สิเอาหยังมากินเฮียนสำเนียงฮอด3 ปี สิไปเฮ็ดอีหยังกินวะท่าน ท่านเรียน3 เดือน ท่องได้หมดเลยหลักสูตรนั้น บาลีนี่เก่งมาก แต่เพื่อนของท่าน นั้นมันญาทานขุน อย่าว่าแต่3 ปีแล้ววะ30 ศาสตร์ผมก็บ่จบอันนี้ว่าซั่น เพิ่นนั่นปึกเพิ่นนั่น แต่หลวงปู่สิงห์นี่เก่ง บอกว่าโอ้ย ถ้าไปเรียนถึง3 ปีสิไปกินหยังว่าซั่น3 เดือนเท่านั้นแล้วซ้ำเนี่ยว่าซั่น ก็เรียน3 เดือนจบแล้วก็แปลยกศัพท์อะไรเก่งมาก แต่ในอาการแปลนั้นมันมีแต่เรื่องปฏิบัติ เรื่องอริยสัจสี่เรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องศีลสมาธิปัญญาเรื่องอภิญญาเรื่องจิต ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะเรียนไปทำไม เรียนไปก็มีแต่คำสอนเราไม่ได้ทำ เหมือนอ่านตำรายาเฉยๆกินก็ไม่ได้กิน เหมือนเอาตำรายามาอ่านตัวยาก็มีอยู่แล้วคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เราอ่านไปเอายาใส่ในกระเป๋าไม่กินมันจะหายได้อย่างไร ไป ชวนเสี่ยวของท่านคือเพื่อนกัน ญาทานพรหม เข้าป่าเฮาปฏิบัติธรรม ญาทานพรหมบอกว่าโอ้ยอยากให้ส่วนแต่เหิงผลว่าซั่น ผมมันบ่ได้อีหยังมาเป็นหมู่ซื่อๆ แต่อย่าลืมนะ ไอ้คนที่หัวปราดเปรื่องเก่งๆเวลาปฏิบัติธรรมสู้คนปึกๆบ่ได้เด้อบัดนี้ อย่างอาตมานี่ถ้าให้เรียนหนังสือนี่ยอม เตรียมตัวตกไว้โลด จึงยอมไม่ได้ชั้นไหนเลยแต่ให้นั่งสมาธินั่งหลับตาเนี่ยสบาย บ่ได้ทองยังให้ปวดขมอง มันไม่จำ แต่ช่วงหลังมันค่อยจำของมันเอง หลวงปู่ขุน ไปว่าซั่นผมอยากให้ส่วนเตอเฮิงผมว่าซั่น สมัยก่อนนู้นนะมันไม่มีเทคโนโลยีเอากระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำเอิ้นว่าบังทิ้ง บังทิ้งบังไม้ไผ่บ้านไง ทะลุสองป้องเอาน้ำใส่ เอาสายผูกคอน แล้วก็บาด เอาบริขารใส่กับพากันไป เข้าป่าเข้าดงทำความเพียรเอาตามหนังสือนี่ล่ะ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกทำไปทำไป แต่หลวงปู่สิงห์ที่เรียนหนังสือเก่งๆไม่ได้เรื่องเลย มันฉลาดเกิน อย่าลืมนะสมาธินี่เวลาจิตจะเป็นสมาธิคือพอดี สมะ แปลว่าพอดี อธิ มาต่อกันเข้าเป็นสมาธิแปลว่าพอดีอย่างยิ่ง หรือว่าเสมอนั่นเองสมะเสมออีควร เอามันจากสามภาษานี่แน่ลาวแน่ ไทยแน่เอาเขมรพร้อมอยู่บ่เหรอ เอาแก้วน้ำเป็นหยังตรุกหลายที่หินเงียบเถียงอักยาวโดยจงหึงเบาก้าวพีหยังโดหรือเป็นหยัง มันจึงจะเข้าใจเอาหลายๆอันเนี่ยเป็นหยัง ทีนี้ หลวงปู่สิงห์เนี่ยไม่ได้เรื่อง มันเรียนเก่งนั่งไปมันก็วิจารณ์นี่มันเป็นอย่างนั้นได้หรือเป็นอย่างนี้คนไหนเรียนมากมันมีข้อมูลมาก สรุปไม่ลง ส่วนญาทานขุนนี่เฉยแต่เว้ยนั่งสมาธิบุดเดียวเห็นนั่นเห็นนี่ขึ้นมาเลยบัดนี้ ญาทานว่าซั่น เอาบ่ให้เงินว่าซั่น เป็นบ้าบอกว่าซั่นเพิ่นเนี่ย เฮ้ยมันบ้าอย่างนี้หลายคือยังในยุหันว่าซั่นมันเคาะโปกๆเปกๆมันบอกอยู่ว่าซั่น ไปเบิ่งว่าซั่น เดินไปว่าตั้งเป็นแถวเลย เอาบ่ว่าซั่น แต่หลวงปู่สิงห์ท่านเก่งท่านเก่งวิชาการเนี่ยมันก็สำคัญมันก็คุ้มครองกัน พระพุทธเจ้าท่านบอก ผู้ที่จะไปอยู่ป่าพระจะไปอยู่ป่าต้องเก่งอภิธรรมอภิวินัยด้วยนะ อภิวินัยคือวินัยอันยิ่ง เรียนในนักธรรมไม่รู้ ต้องไปเรียนให้ละเอียดในพระไตรปิฎก ถ้าเรียนนักธรรมว่าภิกษุถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ มีราคาเกิน5 มาศกต้องปาราชิก ตายลงเอเลส จบ ไม่ได้ขยายแต่ในอภิวินัยใน พระไตรปิฎกบอกว่าของที่จะต้องปาราชิกนั้น ไม่ใช่เพียงแต่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ทรัพย์ในดิน ทรัพย์ในน้ำ ทรัพย์ในอากาศ ที่ไม่มีเจ้าของ ภิกษุอยากได้มีไถยจิตจะเอา ไปเอามาโดยพลการ ถ้าเกิน5 มาสกท่านก็ตายแล้วจากความเป็นพระ เพราะนั้นภิกษุที่ไปตายอยู่ในป่าในเขา ไปเอาทรัพย์สมบัติที่เขาฝังเอาไว้อะไรไว้เนี่ย เจ้าที่เจ้าทางเขามีอยู่เขาโกรธขึ้นมาว่าไอ้หมอนี้ไม่ใช่พระแล้ว เขาก็ลงโทษ ทำให้เป็นไป หลวงปู่สิงห์บอกว่า ญาทาน ทรัพย์ในดิน ภิกษุมีไถยจิตอยากได้ทำให้เพียงเอาไหนี่เคลื่อนที่ออกมาเนี่ย ท่านต้องอาบัติปาราชิก ท่านตายจากภิกษุท่านเอาไม่ได้ จังสันติว่าสันผมโมโหจักเว้ยว่าสัน ให้นั่งไป หลวงปู่สิงห์คิดอะไรขึ้นมาเนี่ย หลวงปู่ขุนทนไม่ได้ต้องเดินไปหาอยู่ในโกฏคิดอีหยังนี่ก็ดอกกระเดียแท้จอกหลอกแกกแหลกนี่นะ ไม่ใช่คิดธรรมดาเนี่ย ไปบิณฑบาตไปเห็นลูกสาวเขาสวย เขาใส่บาตรให้ เพิ่นบ่เบิ่งแต่มือเขาจะเบิ่งไปหัวหน้าเขาเพิ่นบาตรเนี่ย มานั่งสมาธิแทนที่จะ มาภาวนาพุทโธมันกลับมาปาดโธ ภาวะได้บาตรเนี่ย มันบ่แม่นพุทโธแล้วมันปาดโธขึ้นมาละบาดเนี่ย คิดไปเห็นแต่ใบหน้าผู้หญิงคนนั้นเนาะ เรานี่ทำไมแห้งแล้งเหลือเกินเนาะชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาตายเปล่านะเพิ่งคิดไป ญาทานขุนยางขวากขวากขวากมา เป็นบ้าสันบอดเนี่ยพระท่าน เอาเขาเลยยังบ่พ่อบ่ยังจะเอาโตเขาอีกทีเดียวนี่พระท่าน นึกอายขึ้นมา สภาพจิตเช่นนี้ ไม่ได้ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ มันรู้ขึ้นมาได้ หลวงปู่ขุนนี่แกเพิ่งจะตายไปนะแต่ไม่ดังนะ เพราะท่านเป็นพระโบราณ พระโบราณคือพระแบบมหานิกายนั้นเขาเรียกว่าพระโบราณ พระธรรมยุทธ์นี่เป็นพระสมัยใหม่คือเพิ่งบวชใหม่เมื่อสมัยรัชกาลที่ 4เกิดมี เพราะนั้นก่อนหน้านั้นน่ะไม่มีธรรมยุทธ์ไม่มีมหานิกาย ไม่รู้จักอะไรคือมหานิกายอะไรคือธรรมยุทธ์ ก่อนหน้านั้นเขาเรียกว่าคณะสงฆ์ไทยธรรมดาพระสงฆ์ธรรมดา พอมาแยกกันนี้ดอก ฝ่ายหนึ่งเป็นธรรมยุทธ์แล้วก็เลยมาตั้งชื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งว่ามหานิกาย มหาแปลว่าใหญ่นิกายแปลว่าหมู่ Big Section General Section คำว่านิกายแปลว่า section แปลว่าหมู่ส่วนฝ่าย อะไรพวกนี้ ทีนี้ หลวงปู่ขุนท่านก็ สัญญากัน หลวงปู่สิงห์ว่าอย่าถิ่มกันเด้อ แม่นเป็นจังไดกับเบิ่งแย่งกันเด้อ ผมยอม ตอนนี้หลวงปู่สิงห์ยอมนะ ที่เรียนเก่งๆยอมหลวงปู่ขุนบ่ได้ยังหลวงปู่ขุนนั่น <coughs> เฮียนนะโม7 มื้อจึงจบ ความปึก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ7 มื้อท่องเอาเกือบตายจังได <coughs> แต่ว่าเรื่องจิตนี่สงบง่าย เก่ง บางคนนี่ ที่เรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ยเหมาะที่จะมาทำอย่างนี้ ถ้าเจริญอานาปานสติเนี่ยเหมาะกับคนโง่ เหมาะกับคนฉลาด เหมาะกับคนปานกลาง เหมาะหมดเลย ทีนี้ วันหนึ่ง หลวงปู่สิงห์เนี่ยท่านเป็นบ้า พอทำความเพียรจัดๆแล้วเนี่ยเกิดวิปลาส นั่งมาได้ยินแต่เสียง เสียงคนจะมาฆ่า กูจะฆ่ามึงวันนี้แหละ กลัวสั่นอยู่ในกุฏิ หลวงปู่ขุนอยู่อีกบ้านหนึ่งต้องเดินทางมากลางคืน ไม่มีใครบอกรู้เอง มันบ่มีผู้ใดขาดเจ้าดอก เจ้าเป็นบ้าซื่อๆว่าซั่น ย่านจิตเจ้าของมันหลอกอุปทาน บ่มีไผดอก สุดท้ายท่านก็ไม่เชื่อ เหมือนคนจะมาฆ่าจริงๆ ท่านต้องโดดหน้าต่าง โดดหน้าต่างวิ่ง น้ำโขงเต็มฝั่ง ลอยคอข้ามฝั่งนู่น ไปได้อย่างไร ไปด้วยฤทธิ์บ้า เนี่ยผู้คนกับพายเฮือน้ำบัดเนี่ย เพิ่นนี่ลอยบ่ได้ไปดิ เพราะว่าเพิ่นนี่บ่เป็นบ้าเด้ ก็ไปอ้อยกันไปเทศไปสอนกันมันบ่แม่นมันบ่แม่นผมดูอยู่เชื่อผมไหม มันเป็นอุปทานจิตของท่านมันเป็นกรรมเก่าที่มันหลอกหลอนอยู่ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันก็สิ้นกรรม สวงวะวันหนึ่ง พอเกิดเชื่อมีสติขึ้นมาภาพเหล่านั้นก็หายเสียงเหล่านั้นก็หาย ก็ขี่เรือกลับมาน้ำกัน เทศมันกันฟังมา ถ้าเป็นอย่างนี้มาอยู่ถึง2 ครั้ง สุดท้ายหลวงปู่สิงห์ก็ พอจะเก่งได้ พอหลวงปู่สิงห์เป็นอะไรเรียบร้อยเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ย หลวงปู่คุณมาว่าเศร้าได้บาดนี้ เฮาสัญญากันว่าบ่ถิ่มกัน บาดนี้ ญาทานกันดีแล้ว บ่เป็นหยังแต่นี่ต่อไป ผมก็สิเศร้า หูผมก็หนวก หนวกได้หูนอกได้หูในของบ่หนวก ผมก็สิบ่สอนไผท่านก็อยู่ในที่บ้าน บ้านหนองฮูฝอยลมเนี่ยริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ย ของจังหวัดหนองคายเนี่ยอำเภอ เซกาอำเภอบึงคองหลงเนี่ย เพิ่งจะตายไปเมื่อ 4-5 ปีเนี่ย วันหนึ่ง อาตมาก็ไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์เป็นฮิปปี้ผมยาวๆเหมือนลูกหลานนักศึกษาเนี่ย สมัยนักศึกษาเข้าป่าเยอะๆเราก็หัวรุนแรงอีกแบบหนึ่ง เราไม่เข้าป่าเราเข้าวัดไปหาลองของ ก็ไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์ ท่านก็จัดกุฏิให้อยู่คนเดียวเป็นพ่อขาวไม่โกนผม นั่งทำสมาธิท่านบอกอย่างไรก็ฟังไปทำไป ทีนี้ กลางคืนวันนั้นมีปัญหาเรื่องความคิดมากก็ไปกราบหลวงปู่ เล่าให้ท่านฟังท่านบอกว่าผมรู้ ผมคิดว่าคนมีปัญญา จะแก้ไขตนเองได้ เพราะ เพิ่นเข้าใจว่าเขามีปัญญาขี้แท้เขาโง่เกือบตาย เพราะประเด็นเขาอ่านพระไตรปิฎกมาหลาย เข้าใจว่าคนมีปัญญามันสิแก้ไขปัญหาตัวเองได้ก็เลยปล่อยไป ก็เลยคุยกัน ผมแห้งยากกว่านี้ว่าซั่น ข่อยเป็นห้าง่ายยากกว่าเจ้าข่อยเป็นบ้าสองเทื่อฝน ลอยกว่าแม่น้ำของก็พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วก็พูดเลยไปถึงหลวงปู่ขุน เสียดายเด้ ว่าซั่น มีความหุ่งเต็มพุ่งเพียงปากบ่สอนผู้ได้ตายถิ่มซื่อๆเสียดายคนเด้ว่าซั่น เนี่ยผู้ขุนนี่สิบ่สอนไผ เพราะแกบอกว่าสอนคนเนี่ยมันยาก สอนหัวเจ้าของผู้เดียวนี่ว่าซั่น มันก็ยากอีหลีได้เลยซุมหมู่นี่ก็ได้แนว อยู่ดีๆเพิ่นมาห้ามให้ปฏิบัติธรรมพากันไปเล่นไพ่พะว่า ก็มีพากันไปหากินตำมังหุงพะว่าจะแม่นแซ่บตำมังหุงก็ได้ ก็ธรรมดา ธรรมดาที่ มันยาก แต่คนง่ายมันก็มี หลวงปู่ขุนก็เลยไม่สอน หลวงปู่สิงห์ก็จม โอ้ยว่าสัน เสียดายคนเด้ว่าสัน ขันหู้จังสันก็บอกหมู่สอนหมู่ในกะไข่ ไม่มีใครรู้เลยว่าหลวงปู่ขุนเนี่ยท่านมีฤทธิ์มีเดช ห่มผ้าก็ว่าเป็นผ้าสีนี่เด้ ผ้าเหลืองเอเฮเอเฮแบบวัดบ้านเราอยู่ในวัดบ้าน บ่ฮู้จักหยังเราวินัยก็บ่ฮู้ แต่ว่าเราพูดเรื่องของหลวงปู่ขุนนั่นทั้งคืน ว่าบ่บอกบ่สอนหมู่ ฮู้แล้วก็น่าสิสอนตายแล้วมันก็แล้วได้คนแนวนี้ว่าซั่น เสียดายเด้อยากให้ผมนี่เด้ว่าซั่น อยากให้ผมนี่เด้เนาะเก่งๆคือเพิ่นผมสิสอนผมบ่ขี้คร้านหรอกว่าซั่น พรุ่งนี้เช้ายังไม่สว่างเลย หน้าหนาวยังไม่สว่างเลยเดินลัดหมอกมาน้ำหมอกมากๆนะผ้าคลุมเปียกเบิด มาจากบ้านหนองหูฝอยลม เราคุยกันอยู่บ้านท่าไร่บนเหนือน้ำ ฮือผ่ามาเลย จอมขามา เป็นบ้าบ่พากันรับกันนอนบ่เราว่าเว้าพื้นให้บ้านมันได้หยังขึ้นมา อยากไล่ว่าซั่น หูหนวกๆอยากไล่เขาคุยเรื่องกันอยู่คนละหมู่บ้าน ตอนนี้ต้องยอมกราบ โอ้ยขอโทษเนี่ยปู่คันเฮาเว้าคันบ่ได้ยิน ได้ผิดไปแล้วเสียดายมันยากสอนคนนี่ละวะ คันผมสอนคนเก่งผมก็สิสอนผมอุกอังคันเว้าพื้นสอนคนนี่สอนบ่เป็น ที่สอนไม่เป็นนี่เพราะอะไร เพราะว่าผู้ใดก็ตาม ถ้าสามารถได้อะไรมาง่ายๆเนี่ย มันจะไม่รู้จักคุณค่า เหมือนกับคน ตาดี สอนคนตาบอด ถ้าตาดีเห็นสีขาวสีแดง บักตาบอดมาถามมันนี่เป็นจังใดขาวเหรอ สิว่าจังใดวะนี่นี่ดีขาวจันพานอยู่บ่เห็นบ่ สิเห็นจังใดเลยคันเห็นคอยสิถามเจ้าบ่พะวะ แดงเป็นจังใด แดงใจวายอยู่นี่บ่เห็นบ่บ่ มันกลมๆบ่หรือเงาๆแดงนี่เพิ่นยังสิว่าเตะเข้าไปเอง เราก็ไม่สามารถจะอธิบาย แต่ถ้าเราสามารถทำให้ตาเขามองเห็นอะไรขึ้นมา เราก็ไม่ต้องบอกอย่างนี้เด้แดงเด้ขาว ทีนี้ ผู้ใดบรรลุธรรมเข้าใจธรรมง่ายๆ สอนคนอื่นไม่ค่อยได้ เพราะคนอื่นไม่ง่ายเหมือนกับเรา เหมือนกับคนใบ้ฝัน คนใบ้หูจักอยู่บ่คนปากกึก คนใบ้มันฝันกลางคืนมันจะแก้ฝันให้เราฟังจะว่าอย่างบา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  จากมันมาบอกอย่างบัดเนี่ยมันก็แก้ฝันมันเมื่อคืน มา เมื่อคืนนี่มันฝันจังซี่ คนดีๆฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันฝันอะไร จริงๆมันฝันเป็นเรื่องเป็นราว แต่เวลามันจะมาแก้ความฝันให้เราฟังเนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่องเลย มันก็เลยเป็นเรื่องยาก หลวงปู่ขุนท่านง่ายเหลือเกินท่านนั่งสมาธิ เดี๋ยวเดียวปีแรกเท่านั้นเข้าป่าสององค์ ท่านรู้จักอะไรต่ออะไรหมดมีฤทธิ์มีเดช ความคิดคนอื่นแกรู้ คำพูดคนนง พอบอกว่านี่เด้นี่วิทยุเฮาก็มี โทรทัศน์เฮาก็มีอยากเบิ่งช่องใดเพราะว่ายังว่าเต็กเข้าไปอีก ทีนี้แกไม่สอนใครเลย เวลากินข้าวเนี่ยไม่ถือตัวหรอก ฉันข้าวด้วยกัน อาตมาบวชใหม่ ท่านก็บอกมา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 ฉันนำกันเนี่ยยสุด ยากหลายเพราะฉะนั้น เขาหามาให้กินนี่ก็ยังสิเอาคนละผ้าอยู่ผ้าเดียวนี่ค่ะมันแล้วเราเป็นยังพระยาสุเลี้ยงยาก เรายังนึกละอายพระวินัย พระวินัยท่านไม่ให้ฉันคณะปรัมประ นอกจากเวลาที่มันจำเป็น เพราะนั้นพระท่านจึงฉันในบาตร ท่านจะมีข้อยกเว้นว่าเดินทางไกลไปทางเรืออยู่มากด้วยกันบิณฑบาตไม่พอฉันจึงเอาหัวจุ่มใส่กัน อันนี้บ่จังสั่นเพิ่นนั่นเฮ้มากินน้ำกันนี่ว่าซั่น ลาบปลาข้าว ผัดไปอยู่ทั้งเพิ่นผลบัดเนี่ย ทีนี้เราจะกินอย่างไรเราเป็นพระน้อย ไอ้คิดจะไป จ้ำเอาถ้วยแซ่บๆมันก็คือจะอายผู้น้อย ก็จ้ำเป๊ะอยู่แต่อันถ้วยใกล้ๆเนี่ยนะ ท่านก็กินไปช้าๆท่านก็ดูใจเรา ว่าอยากจ้ำถ้วยนั้นคักๆบางเด้คือนะจ๊ะคนง่ายถ้วยมาให้เลยเอาจ้ำมันว่า เนี่ยเด้มันแสบให้เรากินหั่นมาสั่น เนี่ยเด้มันแสบให้เรากินหั่นมาสั่น ยื่นถ้วยมาให้เราเลยเอาจ้ำมาสั่น สิอายให้หยังเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแสบ เนี่ย เรานี่ก็อัศจรรย์ นั่นนึกว่าเอ๊ะทำไมท่านรู้ พอเราคิดอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะว่า สิมาอัศจรรย์หาสแตกอย่างเดียวนี่ว่าซั่น มันเป็นของธรรมดา มันเป็นของสาธารณะ ผู้ใดก็เป็นได้คันฝึกดีๆ มันบ่ผูกขาดนะผู้นั้นผู้นี้ไปเฮ็ดจบเจือในที่เฮ็ดความเพียรให้เฮาตื่มพร้อม เฮ็ดจบเจือจังได๋ผมนั่งสมาธิจนสิดากโปกบ่แล้วบ่เห็นมันเป็นจังเทื่อว่าซั่น มันยังบ่ทันเป็นหล่าเอ้ยบ่มวนได้มันเนี่ย อดเอาหล่าเอ้ยเธอบุญเฮามี บ่เป็นตาหักคือยังในบัดนี่ บัดสิกินข้าวอิ่มเพราะว่า ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรไปเด้อเธอบุญเฮามีโอ้ยว่าจังสิก็ใครแน่ดอกไว้ขึ้นในใจตะกี้ให้เฮาพร้อม ก็มีกำลังใจ นี่สิ่งเหล่านี้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะรู้ได้ ต่อมา ท่านไม่รู้วินัยหรอกนะ เพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้ พระวินัยบอกว่าภิกษุจับต้อง สัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ต้องอาบัติปาจิตตีอย่างเนี้ย เพิ่นกับอาศัยหลวงปู่สิงห์บอก หลวงปู่สิงห์สอนท่านก็จำเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้ บอกนี่เน้นน้อย งัวเข้าวัดไปไม่น้อยไปไล่งัวออก ไม่น้อยก็แล่นไปไล่งัวผมงัวแม่บัดเนี่ย เล่าหายังบ่ได้บ่มีค้อนมีไม้แล้วก็เอาฝ่ามือตบกระโพกงัว ไปนานเพิ่นว่า บ่จักบ่งัวแม่เพิ่นว่า มันต้องอาบัติให้ไปจับงัวแม่เพิ่นว่า เน้นน้อยว่าผมบ่จักเนี่ยปู่ เน้นน้อยก็ผัดซอลอบัดเนี่ย ห่อยามมื้อเช้าเขาเจ้ามาจังหัน ปิ้งปลามาได้บัดนี้ปลาแม่ไข่ เนี่ยท่านคุณมันก็เอาปลามาแล้วมันนำของบ่อึดปลาบีไข่มันมากินนานเนี่ยปูปลาแม่เนี่ยหันแม่ไข่ว่าซั่น ห่วย ปลาแม่ก็ยามเป็นหยังแล้วมันตายแล้วเหรอมันก็ เนี่ย คือความไม่เข้าใจทางพระวินัยแต่ท่านก็ถือท่านไม่มีเจตนา ต่อมาท่านก็ตาย ทีนี้หลวงปู่สิงห์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูได้ โรงเรียนปิดลองไปขอเข้ากรรมฐานกับหลวงปู่ดู ถ้าหากว่า หลวงปู่มีเวลาให้ แต่น่าเสียดายว่าท่านแก่มาก หลวงอายังหนุ่มสมัยนั้นหลวงปู่ก็ ยังหนุ่มอยู่เพราะว่ามัน20 ปีคืนมาแล้ว ท่านก็ประมาณ60 กว่า ก็ท่านจัดกุฏิน้อยให้ นั่งทำความเพียร คิดมากเลยตั้งแต่ตี 3จนสว่าง จิตนี่ไม่เคยสงบเลยมีแต่คิดเพราะว่าเราเนี่ยมันมีประสบการณ์มาก นั่งก็คิดเดิน ยกขาขึ้นข้างนี้เจ้าของไปยืนแผ่แว่อยู่พูนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนผลยืนจกกระเป๋าจุ๋ยดูนกนางนวลดูเรือดูแพ นึกถึงสมัยครั้งไปอยู่แอฟริกาคิดถึงบ้าน วันไหนคิดถึงบ้านก็เอามา ยืนอยู่ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็มือล้วงกระเป๋ามองดูนกนางนวลมันบินมองดูเรือ โอ้ยเทงเต้งอยู่กลางทะเลมหาสมุทรเรานี่เหมือนเรือกลางสมุทรเมื่อไหร่จะถึงบ้านถึงช่องมันคิดถึง มันคิดเห็นอย่างหนอพอจากให้มันคิด บางทียกขาขึ้นเนี่ยมันคิดข้างเธอเลอไว้มึงจะเหยียบดินมึงคิด เอาจนมึงเศร้าผลขาเดียวเกเดไว้นี่ พอมันหยุดคิดก็เหยียบขานี้ลง ยกขานี้ขึ้นผลไปยืนแผ่แว่อยู่ทะเลแดงผลบานเนี่ย เมืองเจดานั่น ยิ่งมีประสบการณ์มากมันยิ่งคิดมาก เอาขาห่างไว้บ่ให้มึงเหยียบขี้ดินมึงคิดเก่งหลาย มันหยุดเหยียบไป เดินก็คิดนั่นตอนนี้โมโห มันคิดเก่ง วันนี้ จะไม่ให้มันกินข้าว ตอนนี้เองไม่กินข้าววันนั้นมันคิดเก่ง ข้าวไม่กินกลางคืนคิดอีกทั้งคืน จนถึง4 ทุ่ม คิดมาตั้งแต่ตี 3จนถึง4 ทุ่มวนไปเวียนมาไม่หยุด นอนหนา นอนตูมลงข้างนั่งนี่เลยไม่ได้เอาขาเหยียดออกดอกโกด นอนตึ้มเฮ้พอกูไม่ได้เป็นพระอรหันต์ดอกว่าสัน มันเครียดให้เจ้าของมันคือเก่งหลายเอามันไม่อยู่ นอนตึ้มลงไป สักพักหนึ่งได้ยินเสียงรองเท้าแตะดังมาแต๊บ แต๊บแต๊บเสียงหลวงปู่สิงห์ ไม่มีไฟฟ้าสมัยก่อนท่านก็ใช้ไฟฉาย สมภพท่าน ครับ นอนแล้วบ่ ซะก็นอนเมื่อกี้นี่ก็นอนแต่ลุกขึ้นมานั่ง เปิดประตูออกมาหาเพื่อนเพื่อนยืนอยู่ใต้ มันคิดหยังกระดอกกระเดียแท้เดี๋ยวนี้ว่าซั่น เป็นหยังจังวุ่นจังวายแท้เดี๋ยวนี้ว่าซั่น คิดนั้นอยากบรรลุธรรมไม่ใช่คิดอะไร เฮามานี่บ่แม่นสิมาเอาหยังใด มาปล่อยมาปะมาละมาวาง คันมันเป็นตนเป็นตัวผมสิเอามาแจกจ่ายยายปัน สิมาเอาหยังกับมัน มีแต่ความไม่เที่ยงมีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา เจ้าคิดไปความคิดเจ้าก็บ่เที่ยงคิดมาแต่น้อยจนฮอดมื้อนี้ ก็สิคิดไปอีกจนฮอดมื้อตายชาติหน้ายังสิคิดอีก จบบ่เป็นดอกความคิดอย่าไปเครียดให้มัน เข้าใจบ่ โอ้เข้าใจ ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรไปเด้อเธอบุญเฮามี ขณะที่ท่านพูดอย่างนี้เรายังคิด โอ้เรานี่นั่งอยู่ที่สูง อาจารย์อยู่ข้างล่าง เราอยู่บนกุฏิเราน่าจะต้องลงไปนั่ง พับเพียบฟังท่านอยู่ตรงนู้นเราคิดอย่างนี้